พักผ่อนที่บ้านคุณแม่ก่อนเพราะว่าคือ ไม่อยากให้เกิดเหตุแล้วแบบว่าให้ไปโยนความเครียดให้ลูก คือถ้าลูกเห็นไม่อยากให้ลูกเขาช็อกเขายังเด็กอยู่แล้วมันฝังคือเด็กที่แบบว่า3ขวบ5ขวบมันอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะฝังโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไม่อยากจะเอาอะไรที่มันไม่ดีไปให้ไปฝังในความเครียดของเขาอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็มีบอกกับภรรยาว่าเอ้ยเราเพิ่งมารู้ตัวไม่พร้อมจริงๆสมองแล้วมันก็เพิ่งเกิดเหตุเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆมีคุยกันฮะมีคุยกันแต่ว่าด้วยความที่ผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลยนะฮะก็เลยยังไม่ได้ไปเยี่ยมยังไม่ได้เจอกันผมก็คิดถึงผมก็ยังถามคุณภรรยาอยู่เลยยังอยากเจอว่า
ค่ะ ก็แปลว่าจะคุยกัน
หาเวลานัด พักผ่อนที่บ้านคุณแม่ก่อนเพราะว่าคือ ไม่อยากให้เกิดเหตุแล้วแบบว่าให้ไปโยนความเครียดให้ลูก คือถ้าลูกเห็นไม่อยากให้ลูกเขาช็อกเขายังเด็กอยู่แล้วมันฝังคือเด็กที่แบบว่า3ขวบ5ขวบมันอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะฝังโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไม่อยากจะเอาอะไรที่มันไม่ดีไปให้ไปฝังในความเครียดของเขาอย่างเงี้ยฮะ
ภรรยาหลังจากได้รับรู้เรื่องราวแล้วเขามาเยี่ยมเขามาดูแลยังไงบ้างคะ
ก็มีคุยกันฮะมีคุยกันแต่ว่าด้วยความที่ผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> นี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลย
ก็
เพิ่งออกมาเลยใช่ฮะก็เลยยังไม่ได้ไปเยี่ยมยังไม่ได้เจอกัน
อืม ก็คือ ก็มีแค่การเยี่ยมเยียนที่โรงพยาบาลไม่ได้แบบมาที่บ้าน
เพราะโรงพยาบาลผมอยู่ CCU ด้วยอยู่ CCU
อ๋อไม่ได้เจอกัน
ใช่ฮะอยู่ CCU ก็คือคนนอกก็จะได้เข้าไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องออก CCU เป็นห้องฉุกเฉินอย่างเงี้ยฮะ
หลังจากมีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาได้พาลูกมาเยี่ยมที่บ้านอย่างนี้ไหมคะ
มีล่าสุดตอนผมก็จำไม่ได้นะฮะว่าตอนไหน เพราะว่าตั้งแต่ตอนหลังจากนั้นมาผมก็ ออกมาอยู่บ้านคุณแม่แล้วก็มาเริ่มทำงาน ครั้งสุดท้ายเจอก็จะนานพอสมควรเหมือนกัน
ก็แปลว่า อาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว
ไม่ค่อยได้เจอสักประมาณหนึ่งใช่ครับประมาณหนึ่ง
แล้วเวลาแบบน้องวาเลนติน่าคิดถึง มาหาแบบนี้ค่ะ
ผมก็คิดถึงผมก็ยังถามคุณภรรยาอยู่เลยยังอยากเจอว่า
ก็แปลว่าจะคุยกันผ่าน
หาเวลานัด
FaceTime กัน
ใช่ฮะคุยกันแช
แชทมือถือ
ทกันอย่างเงี้ยครับถามใช่ฮะ
ขออนุญาตถามในเรื่องนี้ครับคือหลังๆมานี่เห็นพี่วาเลนไทน์พี่คิตตี้โพสต์ตัดพ้ออะไรต่างๆคนก็โยงว่าเอ๊ะมันมีปัญหาหรือเปล่าครับพี่นะ
เฮ้ยผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ดูนะเลยจริงๆไม่ได้ดูผมเป็นคนไม่มีคือ
อ๋อเหรอ
Instagram ก็ไม่ได้ดูเป็นคนไม่ชอบเล่นอยู่แล้วยิ่งป่วย password ก็จำไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่ได้เล่นเลยก็เลยไม่ดูเลย
ก็แปลว่าก็คุยกันปกติแต่ในแชทก็
ใช่ฮะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงแม้ผมหายป่วยแล้วก็คือผมก็ยังอยู่กับคุณแม่อยู่ แต่ก็มีบอกกับภรรยาว่าเอ้ยเราเพิ่งมารู้ตัวไม่พร้อมจริงๆสมองแล้วมันก็เพิ่งเกิดเหตุเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ก็ถ้าสมมติว่าหายดีอาจจะได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับภรรยากับลูกเหมือนเดิม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ฮะเราก็ยังบอกเขาว่าว่างก็อยากให้พาลูกมาที่บ้านคุณแม่อยากให้เขาพามาเรื่อยๆแต่เขาก็มีงานของเขาตอนนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาไม่ว่างตรงกันพูดผิด
อืม
ไม่ว่างตรงกันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ